สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปรีวิวอาวุธ LD ของน้องเลนน่านะครับ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ซึ่งตู้เลนน่าเนี่ยผมดวงดีนะครับ ก็กดฟรีแล้วได้ LD นะครับ ก็เลยทำให้ไม่ต้องยืมตัวชาวบ้านมารีวิวนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงรายละเอียดของน้องเลน่าเบื้องต้นกันก่อนละกันนะครับสำหรับน้องเลน่านะครับ ก็เรียกว่าเป็น meta support ได้เลยนะครับ เพราะว่าความสามารถต่างๆของน้องเลน่าเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับ ยกเว้นแค่เรื่องการตัด Brave อย่างเดียวครับ ที่น้องจะทำได้ไม่ดีอย่างที่เราหวังไว้นะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับตำแหน่งน้องคือ support นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องการตัด Brave เนี่ยก็ไม่ต้องไปหวังนะครับ ยกเว้นแค่ว่าถ้าเกิดเอาน้องเลน่าไปคู่กับเซเซอร์เนี่ยถึงจะหวังได้นะฮะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของน้องกันก่อนละกันนะฮะ เรามาเริ่มกันที่เกาะฟ้าละกันนะครับสำหรับเกาะฟ้าเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ผมก็คงแนะนำให้ทำเกาะฟ้าได้เลยนะครับ เผื่อผู้เล่นใหม่เนี่ยใช้งานน้องเลนน่าบ่อยๆนะครับ จะได้ทำให้เพื่อนอีก2คนเนี่ย เพิ่มการตีเลือดไปอีก 6% นะครับนี่นะฮะเท่ากับว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนเนี่ยไม่มีเกาะลูเฟเนีย แต่ถ้าเกิดเอาเลนน่าไปลงทีมเนี่ยจะทำให้เพื่อนที่ไม่มีเกาะลูเฟเนียนะครับ สามารถตีเลือดได้สูงสุดคือ 114,998 ต่อการตีเลือด 1 ครั้งนะครับ ก็เป็นผลจากเกราะของเลนน่านั่นเองนะครับที่ให้กับปาร์ตี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของ ความสามารถ skill นะครับ ซึ่ง skill ต่างๆของน้องเลนน่าเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วย damage กายภาพระยะไกลนะครับ เพราะฉะนั้น passive อสูรที่สำคัญก็จะเป็นโอดินนะครับที่ เพิ่ม damage กายภาพ 10% นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันถึงAF นะครับสำหรับ AF เนี่ยหลังจากการมาของอาวุธ LD นะครับทำให้ AF ของน้องเลน่าเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเรามายืนพื้นที่ HP 1020 นะครับนี่นะฮะ ส่วนอันที่2เนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะใช้อะไรก็ได้นะครับ อาจจะใช้HP คู่กับ Attack 108 หรือว่า HP คู่กับ Max Brave 330 หรือว่าจะเป็น HP คู่กับ Int Brave 170 ก็ได้นะครับ เพราะว่าการเด้ง Brave ต่างๆของ skill ต่างๆของน้องเนี่ยจะ คิดจากค่า int brave เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบเป็น Attack 108 คู่กับHP นะครับ ก็เลยใช้อันนี้ไป แต่ว่าอันที่ผมหาอันอื่นเนี่ยมันไม่ออกนะครับ มันมาออก 3 อันนี้มากกว่านะครับ ก็เลยเอา 3 อันนี้ไว้ก่อนนะฮะ สำหรับน้องเลนน่าเนี่ยก็ยังมีชุด costume นะครับ อันนี้คือชุดธรรมดานะฮะ อันนี้ก็คือใส่ชุด costume ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สาวน้อยผมสั้น นี่นะฮะ ส่วนธนูก็มี skin ธนูด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นธนูของเขา แล้วก็อันนี้ก็เป็น skin ธนูนะฮะ ต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่ sphere ก่อนนะครับสำหรับ sphere เนี่ย สองลูกนี้จะใส่อะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าลูก D-Dog อันนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับว่าให้ใส่ของเฟรย่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแท้หรือว่าลูกเทียมก็ใส่ไปก่อนนะฮะเพราะว่า มันเพิ่ม Max HP นะครับอีก 10%นะครับ สำหรับ ความสามารถของน้องเลนน่าเนี่ยณตอนนี้นะครับหลังจากได้อาวุธ LD แล้วเนี่ยทำให้การโจมตีต่างๆของ skill LD กับ command ตีเลือดหลังจากที่กด LD ไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามาคิด HP รวมของปาร์ตี้เหมือนกับน้องโพลอมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูความสามารถ skill ของน้องเลนน่ากันดีกว่านะครับ ซึ่งเริ่มเกมมานะครับ น้องเลนน่าจะใช้ skill ฟรี 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้ turn ฟรีครั้งแรกนะครับ เท่ากับว่าไม่เสีย turn อะไรเลยนะครับ แล้วก็ skill เนี่ยจะมี เวอร์ชันธรรมดานะครับกับเวอร์ชันบวก ซึ่ง skill 1 กับ skill 2 ถ้าจะทำให้เป็นเวอร์ชันบวกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องกด 1 ครั้งนะครับ แล้ว skill จะเป็นเวอร์ชันบวกตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวผมขอพูดเป็นในส่วนของ skill 1 กับ skill 2 ที่เป็นเวอร์ชันบวกแทนนะครับ เดี๋ยวผมขอกด skill อย่างละ 1 ครั้งไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู command ตี Brave กับตีเลือดกันก่อนแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ ไม่ค่อยกดเท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะ สำหรับ command ตี Brave นะครับก็ ตี Brave ทั้งหมด 2 ฮิตนะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า int brave นะครับ แล้วก็มาดู command ตีเลือดกันครับสำหรับ command ตีเลือดเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ตี Brave 1 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับ แล้วก็เด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะครับ โดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ skill 1ก่อนนะฮะ สำหรับ skill 1นะครับก็จะตี Brave แบบสุ่มนะครับซึ่งเป็นการตีหมู่แต่ว่าจะ random เป้าหมายนะครับจะทำการ โจมตีแบบนี้ทั้งหมด5ฮิตนะครับแล้วก็ตีเลือด ทำการโจมตีแบบนี้ทั้งหมด3ชุดนะครับแล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบไม่หารนะครับแล้วก็ สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 120% นะครับแล้วก็จะแปะ debuff ให้กับ monster ทั้งหมดนะครับ เป็น debuff ลดค่า Int Brave ทั้งหมด4 turn นะครับหลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับตัวน้องเนี่ยจะได้รับ buff เพิ่ม max Brave ขั้น2กับเพิ่มค่า Attack ขั้น2อีก8 turn นะฮะ นี่นะครับเท่ากับว่าการโจมตีของ skill หนึ่งเนี่ยจะโจมตีทั้งหมด15ฮิตนะครับแล้วก็แบ่งเป็นการตีเลือด3ชุดนั่นเองนะครับชุดละ5ฮิต เดี๋ยวเรามาดูกันที่ buff ไม่ใช่ buff สิฮะต้องเป็น debuff นะครับ ก็นี่นะครับ Int Brave Down นะครับ buff จริงๆมันอยู่ที่ skill 2นะครับเดี๋ยวเรามาดู skill 2กัน สำหรับ skill 2นะครับอย่างแรกเลยนะครับเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับโดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave อีกแล้วนะครับแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเป็นการตี Brave 4 hit นะครับแล้วก็ตีเลือด สามารถตีเกิน max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 150% นะครับแล้วก็ damage เนี่ยเป้าหมายที่เราเลือกจะโดน damage 100% และเป้าหมายข้างจะโดน HP damage 50% นะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับจะเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้ แล้วก็ ตัวน้องเลน่าเนี่ยจะเติมเลือดให้ตัวเองต่างหากนะครับอีก 20% แต่ว่าไม่เกิน Max HP นะครับ แล้วก็ เด้ง Brave ให้กับตัวเองนะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้อีกเช่นกันนะครับ แล้วก็หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับก็จะได้รับ buff W นะครับ10 turn นะฮะ ซึ่ง buff W เนี่ยจะให้ทุกคนนะครับ อันนี้นะครับ3คนเลยได้หมดเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff skill 2กันก่อนนะฮะ อันนี้นะครับ สำหรับความสามารถของ buff W นะครับจะมีความสามารถทั้งหมด3อย่างนะครับ อย่างแรกนะครับมีผลของ HP Regen นะครับ ได้สูงสุดนะครับ คือ 20% นะครับ โดยคิดจาก Max HP นะครับ ถ้ายิ่ง Max HP สูงเนี่ย HP ที่เด้งก็จะแรงขึ้นนะครับ ส่วนความสามารถที่2นะครับ จะมีผลของ Brave Regen นะครับ 70% นะครับ โดยคิดจากค่า Int Brave นะครับ แล้วก็อันที่3นะครับ เป็นการหลบ debuff นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรากด skill 2ที่ไม่ใช่เวอร์ชันบวกนะครับ จะหลบ debuff 80% แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันบวกเนี่ย จะหลบ debuff 100% นะครับ เรียกได้ว่าไม่โดนแน่ๆนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูกันที่ skill EX นะครับ สำหรับ skill EX นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็จะ ตีแรงนะครับ โจมตีแรงขึ้นเมื่อเจอบอส1ตัวนะครับ แล้วก็ ก่อนจะทำการโจมตีนะครับ skill EX เนี่ยจะเด้ง Brave ให้กับทุกคนก่อนนะครับ โดยค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave อีกแล้วนะครับ แล้วก็สามารถเด้ง Brave เกิน 150% นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการโจมตี รูปแบบการโจมตีก็จะเป็นการตี Brave หมู่ทั้งหมด 6 ฮิตนะครับ แล้วก็ตีเลือดหมู่ สามารถตีเกิน Max Brave เนี่ยได้ทั้งหมด 250% นะครับ แล้วก็ damage เป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับ โดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เติมเลือดให้ตัวเองอีก 20% นะครับ ต่างหากนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้รับ buff P นะครับ 10 turn เป็น buff ประจำ skill EX นั่นเองนะครับ ซึ่ง buff ของ skill EX เนี่ยถ้าเกิดเริ่มเกมมานะครับ จะ มีผลของ buff skill EX ทั้งหมด 8 turn นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดพอเรากด skill EX แล้วเนี่ยจะเป็น 10 turn นะครับ ก็คือ buff อันนี้นะครับ buff ตัว P สำหรับความสามารถของ buff P นะครับ ก็ให้กับปาร์ตี้ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่มค่า Int Brave 45% นะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% แล้วก็อย่างที่3นะครับ มีผลของ Brave Regen อีก 40% นะครับ โดย ค่า Brave ที่เด้งเนี่ยก็คิดจากค่า Int Brave เหมือนเดิมครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ skill 65 นะครับสำหรับ skill 65 นะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ จะเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับ เพิ่มค่า Max Brave 10% ให้กับทุกคนเช่นกันนะครับ โดยที่ความสามารถของ skill 65 เนี่ยจะอยู่ที่ 5 turn นะฮะตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูถึงนางเอกของงานนะครับ อาวุธ LD นะครับ สำหรับอาวุธ LD นะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะเติมเลือดให้กับทุกคนนะครับอย่างมากนะครับแล้วก็การตีเลือดเนี่ยจะเป็นการตีเลือดหมู่นะครับทั้งหมด3ครั้ง โดย damage เนี่ยจะคำนวณจากเลือดของปาร์ตี้ของเราทุกคนนะครับ แล้วก็ damage เนี่ยจะเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับโดยคิดจากค่า HP damage ที่ทำได้นะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วก็จะได้รับ buff G 12 turn นะครับ
แต่เราก็พูด เพราะใน way ที่เราต้องคุยกับคนที่เรารู้จักได้
นี่นะฮะ
อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของ buff ประจำ skill LD ก่อนนะครับ สำหรับ buff ของ skill LD ก็จะเป็น buff G อันนี้นะครับ ความสามารถนะครับที่ได้นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะ เจอแล้วนะฮะอย่างแรกนะครับก็ได้ทั้งปาร์ตี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพิ่ม Brave damage 25% นะครับ อย่างที่2เพิ่มค่า HP damage อีก 15% นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับอีก 20% แล้วก็อย่างที่4นะครับ เพิ่มค่า Max HP 30% นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อตัวละครนะครับมีเลือด มากกว่า 50% หรือเท่ากับ 50% นะครับ จะเพิ่ม Brave Damage อีก 25% นะครับรวมกับของเก่าเป็น 50% แล้วก็อย่างที่2นะครับเพิ่มค่า HP Damage อีก 15% นะครับรวมกับของเก่า 15% ก็เป็น 30% นะครับ เรียกได้ว่า บวกกันไปเยอะๆเลยนะฮะสำหรับ ความสามารถของ buff skill LD นะฮะ เดี๋ยวเรามาดู ความสามารถหลังจากที่เรากด skill LD ไปแล้วนะครับจะทำให้ command ตีเลือดเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ โดยที่เราสามารถกด command ตีเลือดอันนี้เนี่ยได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับดูตัวเลข มุมขวาบนตรงนี้ได้เลยนะฮะ สำหรับ ความสามารถ command ตีเลือดนะครับหลังจากที่กด command skill LD ไปแล้วนะครับ รูปแบบการโจมตีนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็จะตีเลือด บอสทั้งหมด3ครั้งนะครับ โดยที่ damage ที่คิดเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับก็คิดจาก HP ของปาร์ตี้เราทั้งหมดเนี่ยเป็นตัวทำ damage นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเป็น damage หมู่แบบหารครึ่งนะครับ หลังจากที่โจมตีเสร็จแล้วนะครับก็จะเด้ง Brave ให้กับทุกคนนะครับโดยคิดจาก HP damage ที่ทำได้นะครับแล้วก็หลังจากที่เรากด command ตีเลือดอันนี้ไปแล้วนะครับจะเพิ่มเกจ EX 20% นะครับ อันนี้ก็คือความสามารถต่างๆของ น้องเลนน่านะครับ นี่นะฮะ ต่อมานะครับเราก็มาดูกันที่ Core Ability ของน้องเลนน่ากันนะครับ สำหรับ Core Ability ของน้องเลนน่าเราจะมาเริ่มกันที่ skill 2นะครับสำหรับCore Ability skill 2เนี่ย คนที่เรียกออกมาจะไม่มี Special Effect ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่าตัวน้องเนี่ยจะออกมาโจมตีด้วย skill 2นะครับแล้วก็ให้ buff skill 2กับเพื่อนทุกคนนะครับ นี่นะครับให้ buff skill 2ทุกคน4 turn นะครับ ซึ่ง buff อันนี้เนี่ยหลบ debuff ไม่ 100% นะครับเพราะว่าเป็นขั้นแรกนะครับจะหลบแค่ 80% เท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันที่Core Ability Skill LD นะครับ สำหรับ Core LD นะครับก็ อย่างแรกเลยนะครับ จะเพิ่มค่า Brave Damage 10% นะครับแล้วก็อย่างที่2เพิ่มค่า HP Damage 5% อย่างที่3นะครับเพิ่มค่า Overflow นะครับ 20% สำหรับ Brave Damage กับ HP Damage นะครับก็เงื่อนไขเดียวกันกับเจ้าตัวเลยนะครับถ้าเกิดมีเลือดมากกว่า 50% หรือเท่ากับ 50% จะบวกไปอีก 10% กับ 5% นะครับเท่ากับว่า Brave Damage จะได้สูงสุดคือ 20% และ HP Damage สูงสุดคือ 10% นะครับโดยที่ Special Effect LD นี้จะอยู่แค่3 turn เท่านั้นนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้ในจังหวะที่จะเร่ง damage หรือว่าเติมเลือดก็ได้นะครับ นี่นะฮะ3 turn เองนะครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นวิธีการเล่นน้องเลนน่าเบื้องต้นนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นน้องเบื้องต้นเลยนะครับเริ่มเกมมานะฮะ เรากดได้2แบบนะครับกด skill 1กับ skill 2อย่างละ1ครั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะกด skill 2 2ครั้งก่อนก็ได้นะครับถ้าเกิดเราต้องการที่จะเอา buff หลบ debuff เนี่ยขั้น เป็นขั้นเวอร์ชันบวกให้หลบ 100% เลยก็กดไป2ครั้งเลยนะครับ ส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมชอบกด skill 2 2ครั้งนะครับแล้วก็ turn ที่3เนี่ยผมถึงจะมากด skill 1นะฮะ หลังจากนี้ก็ต้องกด LD นะครับเพราะว่า buff skill LD เนี่ย มันจะเหลือแค่1ครั้งนะครับนี่นะฮะ นี่นะก็กด skill LD ไปเลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ buff ของ skill LD เนี่ยมีส่งผลให้กับเพื่อนๆในปาร์ตี้นะฮะ หลังจากตรงนี้แล้วนะครับ อันนี้ก็ฟรีสไตล์แล้วนะครับ ว่าเพื่อนๆจะกดอะไรก็ได้นะครับ จะกด command ตีเลือดก็ได้ หรือว่าจะกด skill EX ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นช่วงแรกแบบนี้เนี่ยผมแนะนำให้กด EX นะครับ เพราะว่า buff จาก skill EX เนี่ยมันเหลือแค่ 4 turn ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องต่อระยะเวลา buff skill EX ไปก่อนนะฮะเพื่อที่ว่าจะให้มันอยู่ 10 turn นะฮะ หลังจากที่เรากดตามนี้ไปแล้วนะครับ ก็ ทีนี้ก็ถึงช่วงเวลาที่เป็น skill play ของแต่ละคนจริงๆแล้วนะครับ ก็ skill 1นะครับ ก็เอาไว้กดต่อ buff นะครับ ต่อ buff เพิ่มค่า Attack อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ส่วน skill 2นะครับ ก็เอาไว้ต่อ buff ให้เพื่อนด้วยนะครับ เราต้องคอยดู buff ของเพื่อนด้วยนะครับ อย่างคราวเนี่ยยังอยู่ตั้ง9 turn ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเลมเนี่ยอยู่6 turn ถ้าเกิดใคร buff ของเลน่าจะหมดเนี่ยก็กด skill 2ไปได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องงก skill นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราต้องการจะเติม Brave นะฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรให้กดเนี่ย ไม่อยากกด skill เนี่ย เราก็สามารถกด command ตีเลือดตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อที่ว่าจะเด้ง Brave ให้กับปาร์ตี้นะฮะ ทำให้ปาร์ตี้เนี่ยมี Brave ตั้งต้นติด cap สามารถทำ damage ได้สูงสุดพอดีนะฮะ สำหรับการเล่นน้องเลน่าจริงๆก็ มันไม่ได้ยากเลยนะฮะสำหรับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าหรือผู้เล่นใหม่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปในข้างต้นนะครับว่าให้เราคอยดู buff ดูนู่นดูนี่ดีๆแค่นั้นพอนะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวตายเลยนะครับ อย่างถ้าอย่างนี้เราต้องการจะตัด Brave ของบอสให้น้อยที่สุดเนี่ยเราก็กด skill 1ไปนะครับ นี่นะฮะก็ให้มันตัด Brave ไป เพื่อที่ว่าบอสจะได้ไม่มี Brave ตั้งต้นแล้วก็ตีเลือดเรานั่นเองนะครับ แต่ว่าจริงๆต่อให้โดนตีเลือดเนี่ยก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ เพราะว่า ตัวเลน่ามีผลของ HP Regen ให้กับปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยชิวๆนะฮะ สำหรับวิธีการเล่นเบื้องต้นก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็มันไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับสำหรับน้องเลน่านะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปรีวิวอาวุธ LD ของน้องเรนน่าก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ